ตำแหน่งที่ถูกต้องก่อนเนาะ แล้วค่อยมาทำการนวดบำบัด นี่เป็นการกายภาพบำบัดเนาะ ที่ครบเขาเรียกอะไรครบองค์ประกอบของมัน เนี่ยกดตรงนี้มันเจ็บมากแต่มันคือช่วยเรื่องหัวใจ นวดส้นเท้าตำแหน่งนี้รักษากระเพาะปัสสาวะตรงกลางรักษาไตฐาน นิ้วโป้เป็นฐานสมองนะ ถ้าเรารู้สึกว่านวดอย่างนั้นไม่ไม่ดีก็มาใช้เข่ากดไปกด เบาๆไม่จำเป็นต้องกดแรง เนี่ยคนถูกนวดจะรู้สึกเจ็บ แต่พอเราปล่อยแล้วจะรู้สึกสบายเห็นไหมรู้สึกไงบ้างครับ สบายใช่ไหมมันจะโล่งเห็นไหม พูดได้นะเขาอัดวิดีโออยู่ เจ็บถ้ามันเจ็บก็บอกว่าเจ็บไม่สบายก็บอกไม่สบาย เดี๋ยวหาว่าหมอเป็นคนนำพูดก็เออปกติไม่ให้ใครถ่ายหรอก
บ่ได้ก็บ่ได้
อืมนี่ไง
ธรรมดาก็ไม่ไม่เคยไปนวดนะแต่ไปทำกายภาพก็เคยมานะ
สามีแกก็แปดสิบเอ็ดปี
โง
อยู่ที่บ้านอ่ะยังแข็งแรงเลย
่ อืม อืม เห็นไหมเราใช้แต่ร่างกายหาเงินเขาเรียกว่าทำงานมันตึงมันล้าเราไม่เคยดูแลมันอย่างถูกต้อง
ทำงานหนัก
เออกินข้าวอาบน้ำอย่างเดียวมันยังไม่พอหรอกผ่อนคลายเห็นไหม มันเหมือนเจ็บนะ แต่ปล่อยแล้วเรารู้สึกเป็นไงเอ้ยสบายจังเลยเห็นยัง เนี่ยที่นี่มันมีเส้นหัวเข่านั่งนานก็ทำให้เข่าเสีย
ทำไปทำมาเนี่ยเกิน
เห็นยังมันมีเส้นปวดไปถึงเข่าเลย
เกินไปหลายคนแล้วเนี่ย
เห็นยัง
บ่เลยก็ได้เจ็บอ่ะ
เจ็บทนได้ไม่ใช่เจ็บมากเลย
ไม่มันจะรู้สึกสบายเห็นยังนวดตรงนี้ก็ช่วยเรื่องการพักผ่อนนอนหลับถ้าน่องนี้ตึงเราจะนอนไม่หลับถ้าน่องนี้ตึงระบบการเผาผลาญดูดซึมจะไม่ดี เห็นไหมถ้าน่องตึงข้างซ้ายเป็นหัวใจอีก เห็นยังเป็นริ่มเลือดในหัวใจเป็นหัวใจโตได้ ย้ายกล้องมาฝั่งนี้ได้แล้วถ้าจะถ่ายจะได้เห็นวิธีการทำ
ขอบคุณค่ะ
อนุญาตไม่เป็นไรเรานี่ถือว่าเป็นรายแรก ที่เป็นหมอนวดเลยนะไม่เคยให้ใครนวดเลย
อาจะไปเอาไปแพร่หลายข้ามจังหวัดนะคุณหมอ
พอดีเอ่อบ้านเขาผู้สูงอายุเยอะเผื่อ
อืมใช่
เราเยอะแล้วเป็นโรคกระดูกนี่มันเยอะเป็นปวด
เผื่อไปพามาอีก
จริงๆแล้วสู้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมง่ายกว่าเห็นไหมเหมือนฟังธรรมมาครั้งเดียวเราเข้าใจบรรลุธรรมได้เอาอรหันต์ได้
เมื่อได้รับคำแนะนำจากคุณหมอก็จะไปทำตาม
อืม
อ่าก็จะได้ไป
ได้ทีนี้
เออ
ปฏิบัติตามสิก็ไม่ไม่เข้าใจธรรมดาก็ไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหม
จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์นวดเข้าใจกดตรงนี้รักษากระเพาะปัสสาวะ เห็นไหมมันวิ่งถึง
ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
ถ้าเรากดอย่างนี้นะมันจะวิ่งถึงเท้าอย่าไปเกร็งมัน เราถึงจะรู้ว่ามันวิ่งถึงเท้าจริงเห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราไปทำอะไรผิดตรงนี้มันอักเสบมันก็จะไปอักเสบกระเพาะปัสสาวะด้วย กดตรงนี้รักษาปอด ไม่ไม่ไม่ผมแนะนำให้ฟัง ทำไมถึงต้องกดขนาดนี้จะได้รู้ว่ามันวิ่งไปที่เท้า ลองปล่อยเลยจะโล่งเลย เห็นยังเพราะนั้นถ้าเราทำผิดต่อเท้าเราจะได้โทษถึงปอด ที่อัดเนี่ยเราเลยพูดให้ฟังถ้าขย่งเท้าตรงนี้อักเสบต่อมน้ำเหลืองเราก็จะอักเสบไปด้วย เนี่ยหมอนวดเขาเนี่ยนวดเท้าเนี่ยหกสิบสามจุดตรงนี้คือต่อมน้ำเหลือง เห็นยัง
เจ็บบ่เลย
ไม่แม่ตอนกดมันเจ็บแต่ปล่อยแล้วมันจะโล่ง
เออเออเออพอปล่อยแล้วมันก็หาย
ไม่ผมกดจุดให้ดูนั่นคือจุดฝังเข็ม แต่ดีกว่าฝังเข็มนะกล้าพูดออกสื่อได้ เพราะว่าถ้าเราเลือดลมเดินไม่ได้เราไปฝังเข็มมันก็จะดีแต่มันจะครบรอบเลือดสิบห้าวันก็จะเป็นอีก เพราะลมมันเดินจากตำแหน่งหนึ่งไปที่ข้อเท้าไม่ได้ปลายเท้าไม่ได้เห็นไหม เออแล้วนี้ก็เหมือนกันกดตรงนี้รักษาหัวเข่าฝั่งนี้มันคือเส้นนิ้วโป้เท้า เนี่ยกดตรงนี้นะ เพราะนั้นถ้าเราทำขาไขว้เราก็ต้องเสียหัวเข่า เนี่ยปวดจี๊ดเลยฮะ พอเราเอาขาไขว้ตรงนี้มีเส้นหัวเข่าอีกเนี่ย ปวดไปถึงหัวเข่าเลยใช่ไหม วิ่งจากตรงนี้ไปถึงหัวเข่านี่ผมปล่อยมือจะไม่โดนเห็นยัง นี่ทำให้ดูนะจะได้รู้ว่า ทำไมเราขาไขว้กันแล้วหัวเข่าจะเสียเพราะตรงนี้มันมีเส้นหัวเข่าอีกพอปล่อยดูดิ สบายเลยเห็นไหม
จีบปากเข้าครั้งนะย
ครั้งนี้ครั้ง
ไม่เป็นไรอย่าไปสนใจมันไม่มีไม่มีเหตุผล เออหมายถึงบอกให้ผมฟังอ่ะก็อย่าไปสนใจมันถ้ามันไม่ตรงบางคนนะผ่าแล้วหัวเข่ามันเคลื่อนจากเฟรมมันอีกก็ทำให้เราปวดหลังได้ไม่ได้ปล่อยก่อนปล่อยก่อนอย่าเพิ่งโอเคมันจะมีเทคนิคต้องกดให้โดนเส้นมันก่อนแบะ โอเคพอ เห็นยังไม่ต้องกลัวอย่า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 ยก อ่าอย่ากลัวมันอย่ากลัวมันไม่ฮะเราแค่ขยับลำไส้ เพราะว่าส่วนตรงส่วนขวางส่วนล่างเราขยับส่วนล่างผู้สูงอายุอะ ทำไมถึงต้องถูกนวดท้องก็คือขยับลำไส้ระบบการขับถ่ายถึงจะดี เห็นไหมดูสิพอปล่อยแล้วรู้สึกไงบ้าง โล่งเลยอ่ะเห็นไหมรู้สึกไงรู้สึกไหมว่าเป็นไง อ้าว
ก็สบายกว่าไม่นวดนี่หรอ
เนี่ยเขาเขาเรียกว่าโล่ง สบายตัวนี้เรียกว่าโล่งไฟช็อตไหมเออเห็นไหม เออไฟช็อตไฟช็อต นวดแล้วถ้านวดถูกเนี่ยมันจะดีแล้วก็ไม่ช้ำ คลายอารมณ์ห้ามกลัวเห็นยัง เราย้ายกระดูกที่นี่ไม่มีใช้ปากป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กใช้ดึงจริงเห็น เข้าหมดเลยเห็นไหม
ปัวปะปัวปะ
ใช่ นวดอย่างนี้สบายฮะแต่ดูอย่างนี้เลย ไม่เจ็บไหมไม่เจ็บเจ็บไหมเออไม่เจ็บหรอกอย่าคิดว่าอุ๊ยท่านี้เจ็บจังเลยไม่มี เราคิดไปเองอ่ะยกขึ้นอย่างนี้ ถ่ายวิดีโอไปดูอ่ะ
เอาไปให้เอาไปให้แฟนเขาดูเผื่อได้ได้พามาวันหลัง
โอ้ยตะแคง เนาะเวลาจะตะแคงนะอันนี้อย่าอย่าขยับเอาขาอย่างนี้ ยกขึ้นตะแคงเห็นยัง อ่าขยับขยับก้นมาทางนี้ ดีมากเห็นไหมถ้าเราไปยกผิดมันจะขวางทางมัน ไม่ต้องกลัวครับเอียงเวลานอนต้องเอียงหน้าอย่างนี้ ตรงนี้คือเส้นตา ตอนกดมันอาจจะรู้สึกเจ็บแต่จริงมันสบายมากเลือดมันไหลเวียนดีเห็นไหม
ตรงไหนเส้นตาคะอาจารย์
ตรงหนังหูที่คนโบราณเขาเรียกว่าเส้นทัดดอกไม้แต่กดแรงไม่ได้
หลังหู อ๋อ อ๋อ
กดอย่างนี้แล้วก็คลายหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนี้ไปเรื่อยๆใช่เส้นตา
อืม เส้นตา มา นี่เร็ว มา
เนี่ยปวดจี๊ดนี่ก็เส้นตา
เนี่ยเส้นตา
ไม่ต้องกลัวฮะมันเป็นเส้นตา ไม่มีอันตรายตรงนี้จะโล่งเห็นไหมเลือดมาไหลออกมาตรงนี้ได้แล้ว
มา
เวลาจะให้หมอนวดให้เขากดอย่างนี้แล้วดึงขึ้นกดแล้วดึงขึ้นเนาะ ตรงนี้คือเส้นปอดเรียกว่าเส้นสะบักกดตรงนี้ไว้แล้วหมุนแขนแล้วก็หมุนกลับ โอเค อย่าไปให้เขาใช้ศอกกดมันหักได้เราอายุเยอะแล้ว
แกแกไม่นวดแผนไทย
อืม
แกไปแต่กายภาพ
จ้ะนี่เห็นไหม ปล่อยตามผมไปนะอย่ากลัวนิดนึง โอเคกระดูกไม่ได้เคลื่อนเคลื่อนฝั่งเดียว อันนี้เราจะเห็นผลไวก็คือรู้สึกสบาย ผมขออนุญาตใช้ตรงนี้นิดหนึ่งนะ มันจะหนักแน่นกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่าเนื่องจากลูกสะบ้าหมอ มันใหญ่กว่านิ้ว มันเจ็บตึงนะแต่ปล่อยดูสิ พอปล่อยแล้วไงสบายโล่งๆได้แรงฮะ
ค่ะไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บหรอกฮะ คนส่วนมากเขาไม่รู้เขาเลยนะโอ้ยทำท่านี้เจ็บอ่ะนอนหงาย
ของอาเมียมีปัญหาข้างนี้หรอกนะขอโทษขาแบบ
อ๋อเมื่อกี้นี้มันต้องรักษาสองข้าง
เออใช่เออข้างนี้มันมันไม่ค่อยมีปัญหา
โอ้ นักกายภาพเขารักษาข้างเดียวเหรอ
ไม่ <laughs> บอกคุณหมอ
จ้ะ
เล่าสู่กันฟัง
ไปจ้ะแบะจะแบกขาไว้อย่ากลัวผมรู้ว่าตรงนี้ผ่าไว้แต่อย่ากลัว รับรองไม่มีผลกับมัน เห็นไหม เนี่ยเส้นนี้ที่มันตึง
หนึ่งสามเก้าไหม
นอนยิ้มอย่างเดียว แสดงว่าเจ็บเลย
ปล่อยหลังผมไว้ โอเค รับรองไม่มีผลต่อหัวเข่าที่ผ่าเนาะเรา ระวังทุกเรื่อง โอ้นี่ผ่าโบราณมากเลย
สิบกว่าปีมาแล้ว
อืม
ผ่าตั้งแต่ปีห้าหก
เปลี่ยนลูกสะบ้า
จ้ะ ข้อเข่าเสื่อม
เสียดาย ไม่ได้เป็นหรอก มันมาจากเอวที่มันอักเสบที่หลังแล้วมาปวดหัวเข่า
ก็ตอนนั้นยังไม่รู้จักคุณหมอทีละไปผ่าเขาแนะนำไปผ่าไปหาหมอที่โรงพยาบาลเขาก็ใช้ผ่า
มีมี มีคนมาทุกวันหมอจะผ่าเข่าผ่าเข่า
ถ้ารู้ก่อนก็มารักษาก่อนสิ
ดึงหลังทีเดียวก็ดึงหลังกับนิ้วโป้เท้าก็หายแล้วมันคือบางคนเป็นแค่นิ้วโป้เท้าเอง อาจารย์หลายๆคนปวดเข่ามาก ดึงนิ้วโป้ปุ๊บหายเลย นะบางคนก็เป็นที่หลังบางคนที่ก็บอกเมื่อกี้ กล้องหมุนมาฝั่งนี้ได้แล้ว
โอ้นี่มีลูกค้า เพิ่งไปหาหมออาทิตย์ที่แล้วหมอบอกว่าเป็นขั้นสี่แล้วต้องเป่าเปลี่ยนหัวเข่าแล้ว
ถ้าเขาโกงเยอะต้องเปลี่ยนทุกอย่าง
ขาขามันโป่งนะคุณหมอ
นั่นแหละมันคือไม่มันมันเกิดจากตรงนี้มันเบี้ยวด้านบน
นั้นนะ
เออกล้องต้องมาอยู่ข้างนี้แล้วเนี้ย
อ่าก็
ขอบคุณค่ะ
อืม
ที่บ้านเขาผู้สูงอายุหมดเลย
ก็มีปัญหาเรื่องกระดูกนี่แหละ
สาวๆไม่
ใช่ใช่บางคนทำงานหนักตั้งแต่
ทำงานหนักสิก็ทำงานหนักกันหมดป้าสอน
นี่แปดสิบยังเข้าสวนเลยหมอ
คนเกษตรกรคุณหมอคนทำงานเกษตร
อืม อืมแต่มันมีความสุขไง
ตอนหนุ่มๆที่มีความสุขพอตอนแก่แล้วไม่
อืม
เดินก็จะไม่ไหว
อืม อืม อืม
อาจารย์สงบทีแรกแกลังเลมาดีไม่มาดี <laughs> แกโทรแกโทรไปจองรถว่ามายี่สิบ
อ๋อ
ก็คือแกนิสัยแกเป็นคนแบบนั้นนะหมอ
อืม
หรือว่าถ้าภาษาเรียกซิกซีอ่ะ
อืมแปลว่า
เอ่อจุกจิกอะไรพวกเนี้ยเออ
อ๋ออ่าตะแคง
ไม่จบ ก็จะจะมาหาหมอเนี่ยโทรหาหนูเกือบสิบรอบเนี่ย
เข้าใจ นักวิชาการอ่ะขยับมา
เออเดี๋ยวอย่าลืมนะอะไรเงี้ย
อืม
ย้ำแล้วย้ำอีกไง
อ๋อเขาเรียกว่าย้ำคิดย้ำทำ
อืม
แสดงว่าแกจะมีสายเป็นเรื่องสมองนะ ปล่อยตา
หรือว่าความเป็นอาจารย์ก็ไม่รู้
ไม่เกี่ยวเขาเออ
เมียแกก็อาจารย์เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นครูทั้งคู่
มันเป็นโรคเขาเรียกอะไรย้ำคิดย้ำทำเป็นโรคคนแก่ บางคนเขารำคาญพูดทีเดียวต้องจบ
อันนี้ไม่จบ
<laughs> ภาษาบ้าน
รอบรอบที่แล้วที่ที่มาหาหมอโทรหาหนูตั้งกี่รอบอะ
เออแกมาบรรยายให้เราฟังเยอะเรื่องฟิล์มเรื่องอะไรเรื่องนู้นเรื่องนี้ พูดได้อะเป็นเป็นน้อยกว่าคุณป้านี่เยอะของแก
ใช่
ป้านี่แกเป็นเยอะมาก
อืม
แกยังแข็งแรงเดินตัวปิวเลย ปล่อยตามผมไปนะไม่ต้องสนใจมันไม่ได้เกี่ยวกับหัวเข่านะ โอเค ถ้ายังไปเอาขาไขว้อยู่ตอนไหนต่อไปเดี๋ยวไปโดนฟอกไตฟอกตรงนี้มันเป็นตำแหน่งบ่อเลือด เขาเรียกว่าเลือดเกี่ยวกับเรื่องไตเนาะ ต้องนอนแล้วก่ายหมอนข้างอย่างเงี้ยสูงๆเงี้ยได้
มีหมอนข้าง
เนี่ยต้องก่ายอย่างนี้ถ้าหมอนข้างกำตรงนี้ตรง
อ๋อหมอนข้างมันไม่ค่อยสูงจ้ะ
มันจะมันจะหลุด อ่า
เขามีหมอนข้างไหม
นี่แต่ว่ามันไม่ใจสูงไงหมอนข้างเนี่ย
ใช่ใช่มันนิ่ม
ถ้ารูดรูดแล้วกันนิดเออ
มันนิ่มกันเงี้ยมันจะหลุดถ้าถ้าถ้าสูงเงี้ยคนโบราณเขานอนอย่างนี้เลยมันจะสูงพอดีนะ
ไม่มีหมอนสูงกันนะ
ถือว่าลูกค้าใหม่คน
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
อ้าวเหรอ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้หวานเนี่ยเธอบอกว่ามาไม่ได้ไง
ไหนหวันบอกมารีบมาโอ้อาจารย์ไม่มาได้ไงหวันไม่เห็นอาจารย์ทักข้อความมาน้องหมิวไม่ได้โทรบอก
ไม่ใช่ไอ้มิวมันบอกฉันแล้วล่ะเมื่อกี้นี้แต่
ไม่ไม่ได้อ่านไลน์เลยอาจารย์ไลน์หวันไลน์อาจารย์ตกไปไกลมากเลยไง
ฉันอ่านไปฉัน
หวันกลับจากกรุงเทพสิบไปสิบกว่าวัน ไปผ่ารากฟันอ่ะ
โอเค นอนคว่ำหน้าเลย
ไม่มาคอยอาจารย์ดีกว่าให้อาจารย์คอยไงไม่รู้คิวไหน
อ่าขยับ ไม่ใช่เพราะตอนเย็นฉันไม่มีคิวไป
อ๋อจริงเหรอ
ใช่นี่เห็นเธอป่วยฉันก็เลยไอ้มิวมันบอกฉัน ฉันเห็นเธอน่าจะป่วย ฉันก็เลยโทรไปหาเธอ
อาจารย์ถ้าเข้ายานแม่อ๋ออาจารย์อาจารย์
ว่า
เดี๋ยวเอ่อเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยววันนี้เอาซองมาให้อาจารย์แล้วเรียนเชิญอาจารย์เพราะว่าให้อาจารย์เป็นผู้ใหญ่นะ
เออเออเออ ฮะ
อยู่โต๊ะรับไหว้
อีกแค่
ไม่ใช่อาจารย์เพราะว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้ามาอย่างนั้นเลย คุณครูคุณครูเขารอดให้อ่าสิบแปดอาจารย์มาริออตเอ่อในยางบีชค่ะ
วันที่เท่าไหร่วะน่ะ อืม
ไปสิบแปดสิบแปดเดี๋ยวเนี่ยมันมีบัตรไปเชิญมีรายละเอียดหวันเอามาให้อาจารย์ก่อนกลัวว่าพอดีจังหวะเห็นวันนี้อาจารย์พอดีเลยน้องคิดอ่ะอุ๊ดบอกว่าถ้าอาจารย์ไม่ลงมาไม่ต้องให้ซองอาจารย์นะว่ะ เออ
ฉันถ้าเธอ
เขาอยากให้อาจารย์ไปไม่ได้อยากใส่ซองให้อาจารย์ไปเถอะ
อืมอืม
เราจัดเลี้ยงกันแค่ร้อยกว่าคนร้อยคนสนิท
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์รถสวยนะ
เหรอรถเราคันไหนวะ
เท้งดำนั่นแหละ
เธอรู้ได้ไง
โอ๊ยรถรถอาจารย์เยอะไปหมด
เห็นป้ายไหมเห็นป้ายประมูลผมก็รู้แล้ว
แล้วป้ายเดิมมาบอกอาจารย์เราจำกันได้นะรถอะไร
เออ อืมใช่
ไม่จำรถอะจำแต่ป้ายรถอาจารย์เยอะไปหมด
โอเคนอนอย่างนี้อย่ากลัวอย่ากลัวไม่มีอะไร
อาจารย์หวันหวันหวันดีมากเลยอาจารย์สอนอะอาจารย์
ว่า
เรื่องเรื่องนั่งรถอะโอ้โหมันโคตรดีเลยอาจารย์
อืม
ไม่บวมแล้วไม่ไม่ทรมาน
อืม
มาถึงบ้านเดินได้ปกติโคตรดีเลยตอนหลังไปไหนก็นั่งอย่างนี้เลย
อืม เออดีแล้ว
ไม่อาจารย์จริงอาจารย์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 สุดยอด
งอขึ้นอย่ากลัวนะไม่กลัวไม่ต้องกลัวไม่มีไม่มีอะไรกับหัวเข่าที่ผ่าเชื่อผมนะเห็นไหมที่เราคิดเมื่อกี้คนละเรื่องเลยใช่ไหมคุณป้าใช่ไหม
แก
เออ
แกท่องมาจากบ้านว่าหมอเอาผ้าผ้าขนหนูรัดดึงหรือเปล่า แบบ
no no
แบบที่ตะกัวป่า
ไม่ไม่อ๋อ
ที่ตะกัวป่าก็เอาผ้าขนหนูดึง
อ๋อไม่รู้ว่าอยากได้อย่างนั้นจะได้ซื้อผ้าเตรียมไว้เอาว่า
กลัวดิหนูหลาม
อ๋อ
พอแกขึ้นรถแกถามหนูเลยบอกไม่มีไม่มี
อืมเคยเรียนทุกอย่างและเรียนก่อนที่จะดังอีกเพราะตัวผมเรียนสันติอโศกก็ใช้อย่างเงี้ยแหละอาจารย์ขวัญดินขวัญแก้วยังไม่มีเจ็ดดินยังไม่มีหมอเขียวสมัยนู้น
อีหนุ่ยนะไปโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลวชิระบอกให้ไป
เออ
เอ็ม อาร์ ไอ แล้วให้ไปผ่าตัด
อืม
เขาบอกกอเนี่ย
มามารักษากับอาจารย์นี่ไม่ต้องผ่าตัดแล้วหมอยังข้ามอยู่เลย
เออนั่นแน่เขาบอกกอ
อาจารย์ดังที่ตายนะแต่แผนกกระดูกกันที่วชิระอาจารย์ดังเอาไปลุยมาแล้ว
ที่โกกะก็กี่สั่งไปเอ็มไอกี่ผ้าก็ไปปฏิเสธหนัดวันผ้าใช่ไหม
ไม่ผ่าเนี่ยไม่ผ่าเลยอาจารย์ปกติแล้วนั่งพับเข่าได้เมื่อก่อนไม่ได้เลยทำอะไรก็ได้ขาบวมเนี่ยอาจารย์เพิ่งแนะนำให้ว่านั่ง
ไปปฏิเสธไม่ยอมผ้า
แต่ที่พอนั่นผ่านี่เผือน
แบบไหน นี่รักษากับอาจารย์มากี่ปีสิบกว่าปีแล้วสิบสองปีแล้วไม่เคยขาดนะนอกจากไปเมืองนอกหรือว่าไม่ก็ติดหลงหลงวันอาจารย์มาแล้วเราไปอยู่อีกตรงอีกที่นึงกลับมาไม่ทัน
อ่านอนหงายเลยเราจะลุกแล้วโอเค
เชื่ออาจารย์นี่เป็นอาจารย์จริงๆนะแกแกเป็นอาจารย์สอนนักศึกษามหาลัยนะ
โอเคจับมือผมสองข้างไว้ จับมือ จับมือจับมือโอเคยกหัวขึ้น
เรียกกันมาเพราะว่า
ไม่ผมจะพาลุกเห็นยังลุกง่ายไหม
มาเหอะที่นี่ดีแล้วอีรับรองได้เลยหลายอย่างเนี่ยหกสิบสี่แล้วรักษากับอาจารย์เอ้ยอาจารย์เราอายุเท่าไหร่แล้วนะ
อย่ากลัวนะ เฮ้ย
ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงเวอร์เวอร์
ว่าหกสิบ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 เอ็ดหกสิบนะเหนื่อยนี่ก็เดินไม่รอดเลยบางทีเหนื่อยแล้วอาจารย์ลดน้ำหนักมากเกินอาจารย์หวานเหนื่อย
โอเคเอามือประสานไว้ ไม่ต้องกลัวไม่เจ็บแล้วนะหุบอย่างนี้โอเคคุณป้าหุบแขนไว้โอเคเงยหน้า
เสียแล้ว
โอเคไม่เป็นโอเคเอามือออกหายใจได้แล้วก้มศีรษะนิดนึงดีมาก โอเคผมจะพาลุกอยู่เฉยๆผูกแขนยกขึ้นซบโอเคอ้าวเดินเลย
โอ้ย หนังเบี้ยวเลย
เดินเลยเดินเลยเดินเลย เออเดินไปพักผ่อนได้แล้วยืดตัวให้ตรง เออเห็นไหม
นี่คิวต่อไปของหวานใช่ไหม
ใช่ เอ้ยอ่ะน้องจะดึงกระดูกไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่เป็นนะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
โอเค ไป
เดินก็ลองเดินไหนก็นะดีบ้าง
ไม่เป็นไรเด็ก
เออ
เด็กก็เดินได้ผมเดินไม่นาน
ไม่ใช่ป้าคุณคุณน้าคุณป้าเดินดู
เดี๋ยวต่อไป
ถ้าปือ
อาจารย์อันนี้ก่อนเรียนเรียนเชิญ
โอเคอนุโมทนาสวขอบคุณมาก
ไม่ไม่ใช่นโมทนาเรียนเชิญอาจารย์
ไม่ใช่ฉันบอกว่าขอบคุณมากที่เรียนเชิญเออเออรู้แล้ว
ขอภรรยาด้วย ไม่อาจารย์อาจารย์คนแรกนะนี่บัตรคนแรกเลยให้อาจารย์
เออเออเออ
หวานยังไม่ได้แจกใครเลยเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย list รายชื่อแต่อาจารย์มันมีเบอร์หนึ่งอยู่แล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขา request มาเลยนะแล้ว
ใช่
เรียกได้ยังได้นะ
เดี๋ยว แล้วเดี๋ยว อาจารย์มาอาจารย์จะมาวันไหน
เฮ้ยสบายเลยแม่งยืนได้ตัวตรง
จะกลับวันไหนเพราะพวกเขาอยู่ถึงวันที่สามสิบเขาจะได้
เออเดี๋ยวก่อน
พยายามยืน
นวดด้วย
โอ้ยฉันไม่อยู่ตรงนี้
ให้ตรงพยายามยืนให้ตรง
เออ
โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอาจารย์มา
แต่เด็กมันตรงให้ผมยืน
โอเคเดี๋ยวฉันจะหนดเพราะ
วันไหนใช่ไหม บอก
เออถ้าว่าตรงขึ้นนัด
ว่าฉันจะได้มา
วันวันไหนใช่ไหม
นะก็
เออเดินยาวๆเลยเดินก้าวยาวๆไป
อาจารย์งานแต่งอาจารย์มาเฉพาะตอนมาก่อนมาคิวอย่างเดียวก็พอ
ถ้าดึงขึ้นกับมาแล้วน้องยืน
นะ
เออ
น้องจะดึงให้แกดึง
กวนเช้าไม่ต้องหรอก
เออ
เออได้เดี๋ยว
เพราะว่ามันยุ่งยากเลย
เฮ้ยอ๋อเดี๋ยวเราดูเวลาให้มันหยอดมากี่กี่โมงนะ
ไม่ได้
หมอแต่น้องสาวแกอีกคนว่าคูเยอะกว่านี้อีก
มาเย็นอาจารย์เย็นแล้ว
อ๋ออันนั้นมันต้องเปิดพฤติกรรมให้ได้
โอเคแต่โคกนะเขาน้องสาวนี่อยู่ที่
ก็อีกคนนะ
อย่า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 ย่อแบบนั้นอย่าย่อเดี๋ยวเป็นอีกอย่าย่อโอเคบอก
ตะโคก ไม่บอกบอกทำไมดู